ผมอยากจะมาเห็นบ้านของเธอ อยากจะมาเห็นสัตว์ที่เธอเลี้ยง เพราะหลังจากที่ติดตามข่าวของเธอช่วงนี้รู้ว่าตอนนี้เธอรักสัตว์มาก ก็เลยอยากจะมาเห็นกับตาว่าเพื่อนเราคนนี้ใช้ชีวิตกับสัตว์ยังไงบ้าง
คือที่กลัวมากก็คือกลัวว่าจะเรียกน้ำผึ้งว่าเป็นน้ำฝนเพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการมาผมจะเรียกน้ำผึ้งว่าน้ำฝนตลอดเวลาแล้ววันนี้ต้องท่องในใจน้ำน้ำผึ้ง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 อ๋อแล้วเพิ่งผ่าไปผ่าตัดไซนัสมาคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยหมอเตือนบอกว่าระวังพวกขนแมวขนหมาอะไรเงี้ยต้องยัดจมูกไว้แล้วต้องปิดแต่เดี๋ยวผมจะบอกน้ำผึ้งว่าหมอสั่งว่า ให้ใส่หน้ากากตลอดแล้วกันจะได้ดูให้เกียรติเขานิดนึง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะวู้ดดี้โอ้โหมาเยี่ยมถึงบ้านเลยเหรอ
สวัสดีครั บ เป็นยังไง ไม่ได้เจอกัน
สบายดีโอ้
โทษทีคือเพิ่งไปผ่าตัดจมูกข้างในมาโพรงจมูกมันเบี้ยวไง
อ๋อ อืมไม่เป็นไรหรอก
เออหมอ หมอก็เลยบอกว่าให้ปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกเกรงใจเหมือนไม่ให้เกียรติเจ้าของบ้านไม่เป็นไรเนอะ
ให้เกียรติสิ ให้รักไม่ได้ให้เกียรตินะ
เออ เออเราเข้าใจกันเนอะ
อืม เข้าใจกันเลย
นี่เราไม่เคยมาบ้านคุณเลยที่มาเนี่ยเพราะว่าเท่าที่ทราบก่อนหน้านี้คือรู้ว่าคุณเนี่ยเลี้ยงสัตว์ไปเยอะมากไง
ค่ะ ใช่ แต่ก็แบบมันเป็นสัตว์ที่เอามาจากกองถ่าย สัตว์ที่ถูกทิ้ง
อ่า
อันนี้พูดถึงดุ๊กก่อนนะ
อ่าได้
ดุ๊กเนี่ยคือหมาที่เอามาจากกองถ่ายเรื่องเวียงร้อยดาวค่ะ
ครับ
นี่ ตอนแรกนะมันผอมแบบผอมเหมือนกำลังจะตายอ่ะ
อ่า
มันก็เลยแบบมาหาเราที่กองถ่าย
เออ เดินเข้ามาหาคุณเลย
ใช่เดินเข้ามาหาแล้วก็ทำเหมือนแบบจะตายตอนนี้แล้วอะไรเงี้ย
เออ
มันก็รู้นะ เราก็เลยเอานั่งรถมา
อ่า
คนที่เขาเลี้ยงไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะเอามาบริจาคที่สวนสัตว์แล้วสวนสัตว์ก็มีเยอะมาก
อ่า เออ
เออน้ำผึ้งอยากเลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยน้ำผึ้งก็แบบเอามาช่วยหาบ้านด้วย
อ่า
แล้วก็เอามาเลี้ยงเป็นลูกด้วยนี่ไง เห็นไหมน่ารักมากเลย
นี่คือนี่คือตัวแรกเหรอฮะ
นี่คือจูดี
จูดี้
้ ไม่ใช่ตัวแรกค่ะ แต่ว่าเป็นตัวที่รักมาก
ชอบท่านี้
อยู่ใน Garden of Peace ของดิฉันนะคะ
เออนี่คือการได้รับพีซของคุณ
Yeah จริงๆ Garden of Peace เนี่ยมีที่แบงคอกที่หนึ่งไง
อ๋อ
แต่ว่าจริง ๆ อันนี้ยังไม่เสร็จนะเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์น่ะกำลังวางแผน renovate ใหม่ เพราะว่าที่เชียงใหม่เนี่ยก็ไปเลี้ยงควายไว้ไง ก็ต้องทำสองที่
เออ เดี๋ยวก่อนนะทำไมไก่มันโดนล่ามโซ่คืออะไรยังไง
อ่ะ <laughs> จริงๆอ่ะเราไม่ได้ล่ามโซ่มันตลอดอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดื้อ
เออ
คือมันจะมีห้องของมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่าเอ่อพอเอาออกมาเที่ยวข้างนอกบางทีมันก็บินไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เลย
อ่า
โดนล่ามแป๊บเดียว เดี๋ยวพาไปเดินเล่น
คุณเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวตอนนี้
เอ่อน่าจะ สามสิบสี่สิบไม่เกินห้าสิบ
ห้าสิบตัวค่าอาหารต่อเดือนเนี่ยตก เป็นหลักหมื่นป่ะ
โอ้ยเป็นหลักแสนได้ละมั้งคือ
โอ้ยก็ต้องเล่นละครหลายเรื่องเลยสิ
ก็ที่ที่ฉันเล่นละครอยู่ทุกวันก็
ก็
<laughs> ก็เอามาเลี้ยงสัตว์แหละเพราะว่าที่บ้านก็บอกว่า ลูกค้า ลูกเอาเงินในครอบครัวไปกระจายเยอะแล้วนะคะ <laughs> อยากเลี้ยงสัตว์เยอะขนาดนี้แกหาเอาเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โชคดีที่แบบที่บ้านมีสวนอะไรอย่างเงี้ยมีสวนที่ช่วยเหลือสัตว์ผ่านไปหลายร้อยชีวิตและกับการได้มาพักบ้านนี้
เออ เออ คุณมีความสามารถเล่นกับไก่ไหมโชว์ให้ดูหน่อยสิเร็ว
อ๋อ
อ่ะไป
มันสนิทกับเรามากเฮ้ย
อ่ะโชว์โชว์โชว์
เฮ้ยแกแกโชว์ท่าสนิทหน่อยอืมสนิทมากเลย
เออเดินหนีเลย
น้ำแดง
ยังไงยังไง นี่ถ้าบินไปได้แล้วไปแล้วนะเนี่ย
เออ เฮ้ยน้ำแดงแก
คือยังไงเพื่อเดี๋ยวก่อนนะนี่คุณ
มันกลัวกล้อง น้ำแดง
แล้วแล้วทำอะไรกับน้ำแดงได้บ้างอ่ะ
เอ่อ มันอุ้มได้ใจเย็นๆน้ำแดง
อ่าน้ำแดงใจเย็นๆ
น้ำแดง น้ำแดง
อ่า แล้วนี่คือคิดว่าไก่เขามีความสุขอยู่ใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยว ใช่เพราะว่าเราซื้อไอ้คนสวนที่เชียงใหม่ของน้ำผึ้งอ่ะที่สวนกันเนี่ยเขาซื้อถ่ายชีวิตมาแล้วเขาก็บอกน้ำผึ้งว่ามีไก่เยอะแยะเต็มสวนเลยน้ำผึ้งก็เลยนึกถึงคำของสตีฟจ็อบส์ไงว่า
อ่า ว่า
เรายังไม่รู้ต้นตอของอาหารที่เราเคยเลี้ยงมาเลยเราก็เลยอยากรู้ต้นตอก็เลยขนไก่จากเชียงใหม่เนี่ยขึ้นกรุงเทพ
แสดงอะไรได้บ้าง
ไก่เหรอ
อ่า
ไก่แสดงอะไรไม่ได้ไก่เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่กลัวคนมาก
อ๋อเหรอ
คือแค่นี้ก็เป็นเกียรติของชีวิตแล้วอะใช่ไหมจ๊ะ
เออ คุณกล้าจูบปากป่ะ
ก็จูบได้อะจูบหน่อย
เออ
อืม
เออทราบมาว่ามันมีไอ้นั่นด้วยนี่ ควายอ่ะ
ใช่มีควายคือตอนนี้ก็ยังมีอยู่ที่สวนที่เชียงใหม่
เออ
คือมีควายสองตัว
เออ
เนื่องมาจากแบบเราก็เคยฝันไงว่าอยากเลี้ยงควายชมพูเคยเห็นไหม
เออ
ไปซื้อควายแม่ลูกมา
ครับ
อืมชื่อมะเฟืองกับมะพร้าวค่ะแม่ชื่อมะเฟืองลูกชื่อมะพร้าวแต่จริงๆซื้อมาอีกตัวหนึ่งมะนาว
อ่า
มันเป็นควายลูกอะที่อยู่แล้วไม่มีแม่ได้มาจากตลาดที่เขาเอาไว้เทรดควายมันเป็นสัตว์ที่ไถนาให้เราวันตั้งแต่เด็กเลยอะคือแบบ
เออ
มันมันต้องบางทีมันก็ต้องยกเว้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออช่วยได้แค่นี้นะก็ประมาณเนี้ย สัตว์ตัวแรกที่เก็บได้คือแมว
ครับ
คือแบบเก็บอยู่กลางถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เลี้ยงมันพอเลี้ยงมันเราก็รู้สึกว่าสัตว์เนี่ยเวลาที่เราได้ใกล้ชิดมันจริงๆเนี่ย
เออ อ่า
มันเปลี่ยนโลกเราอ่ะมันเปลี่ยนให้เรา ละมุนละไมให้เราแคร์
ครับ
สิ่งรอบข้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เดินมาแล้วก็ก้นมันเป็นเลือดเลยนะหมากัดหาเอ่อสันหลังเขา
ทำไม อุ้ย
เขาก็เลยเป็นอัมพาตใช้ไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยน้องเอก็ทำการแบบเดรนอึเดรนฉี่เขาจนอยู่ได้สี่ปีเป็นอัมพาตที่แบบอยู่ได้นานที่สุดอ่ะ
สุดยอด อ๋อเอออ๋อเดินอย่างนี้
นี่ ใช่หลบเข้าไป คือมันเหมือนทรมานนะแต่จริงๆเขาสบายตัวไง
เออ
พอใส่รถเข็นแล้วแบบบิดไปบิดมาไม่อยู่
เขาเขาคุ้นเคยไง
เรารู้สึกว่าเราทำอะไรอ่ะมีแต่เรากับพระเจ้าที่รู้คือแบบมันบางทีไม่ต้องไปบอกคนอื่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ
เราอ่ะจะรู้อยู่แก่ใจแล้ว ถ้าทำในการช่วยเหลือคนเยอะเยอะหรือสัตว์เยอะๆพอมันผ่านไป
อ่า
นานๆแล้วก็น่าจะพอมีสิทธิ์ต่อรองปะ
เออ
เพราะว่าแบบ ให้ไปอยู่นรกชั้นต่ำๆมากๆก็ไม่ไหวนะ
เออร้อนไง
เออก็อุตส่าห์ช่วยมาอะไรอย่างงี้ปะ
เออ